ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องบายคุโดมก็เป็น EP 2 นะครับ ต่อจาก EP 1 ก็ใกล้จะถึง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรแล้วนะครับ ก็เดินทางมาฝนก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็แถวโซนแถวในเมืองฝนไม่ตกนะครับ แปลกมากเลย ก็กำลังจะถึงบ้านตาดทองนะครับ โอ้ลมก็แรงครับ มองดูจากกระจกเหมือนจะมีไบเกอร์ตามมาเลยนะครับ ไปไหนล่ะครับ รถเยอะนะครับ ก็ชะลอความเร็ว ก็นึกถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ก็มีรถแช่ขวาแล้วก็เบี่ยงเข้าซ้ายนั่นไง โอ้ไปไหนครับผมทักทายสไบเกอร์ครับ โอ้เปิดไฟฉุกเฉินซะด้วยสงสัยพี่เขาจะรีบนะครับ เราก็หลีกทางให้นะครับ เราสายชิลอยู่แล้วชิวๆนะครับผม ขี่รถชมบรรยากาศสองข้างทางชิวๆนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ บ้านตาดทองโลตัสก็อีก 11 กิโลนะครับ เทสโก้โลตัส ก็แถวในเมืองรถก็เยอะนะครับ ก็ชะลอความเร็วนะครับ รถเยอะมากเลย เบี่ยงเข้าซ้าย เอาหายเลยนะครับไบเกอร์เมื่อกี้ น่าจะเป็น CBR 150 นะครับ เราก็ชิวๆครับ ค่อยๆไป โอ้รถจะยูเทิร์นนะครับ สัญญาณมือสำคัญครับ ขอไปก่อนนะครับ คุณครับผม ก็ถึงตลาดบ้านตาดทองแล้วนะครับ ก็ ถึง แยกโรงพยาบาลแล้วนะครับผม ก็รถก็จะติดนะครับช่วงเวลาเลิกเรียนของนักเรียนนะครับ ก็ไฟเขียวแล้วนะครับ ไปเลย ก็รถเยอะนะครับ มอไซค์อย่างเราก็มุดได้นะครับผมสายมุดอย่างเรา แล้วก็มุดก็ดูระยะห่างด้วยนะครับ นี่ครับถ้ารถเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ชะลอให้เข้ามานะครับ น้ำใจคนไทยสำคัญมากนะครับ ในทุกวันนี้เราควรมีน้ำใจให้ซึ่งกันและกันนะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับ ก็จะให้ชมเด็กนักเรียนนะครับ บนสะพานลอย โอ้โบกมือทำอะไรครับ โอ้ขอสามช่านะครับเต๊ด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 นะครับ ก็ได้ยินว่าบิ๊กบงบิ๊กไบค์นะครับ ก็เป็นสีสันนักเรียนนะครับ เวลาเลิกเรียน ก็กำลังเป็นกระแสนะครับ ขอสามช่านะครับผมกับรถที่ติดแตรลมนะครับ รถก็เยอะเลย ก็พอผ่านช่วงโรงเรียนอนุบาลก็โล่งเลยนะครับ รถก็เป็นปกตินะครับ ก็ถึงสวนพญาแถนแล้ว เอ้าคนข้ามถนนนะครับ แล้วก็ชิดซ้ายนะครับ เลี้ยวเข้าสวนพญาแถน ก็เปิดไฟเลี้ยวไว้เลยนะครับ ก็เข้าโค้งแบบนักแข่งไปเลย โอ้ก็มีป้ายนะครับ เล่นน้ำฟรีนะครับ ก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎานะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาไปว่ายน้ำด้วยนะครับ ไม่ได้ว่ายนานแล้ว ก็จะเป็นสนามกีฬาสวนพญาแถนนะครับ ก็โรงงานตุ๊กตาที่เดิม โอ้ เข้าโค้งแบบนักแข่ง โอ้ เจอ R15 เหมือนกัน โอ้ เข้าโค้งนะครับ ก็เป็นการฝึกทักษะเบื้องต้นไปในตัวนะครับ อีกหนึ่งโค้ง ปึ๊บ ปึ๊บ ไปครับ ก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ออกลาวนะครับ ออกลูกลาว ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆ ก็เป็นช่องเล็กๆครับ ทำเพื่อความบันเทิงนะครับผม ก็ถ้าอะไรผิดพลาดไปก็ขอกราบอภัยมณีด้วยนะครับผม วันนี้ก็วันสุนทรภู่ หรือวันภาษาไทย และก็วันต่อต้านยาเสพติดนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย